สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางพ่อสายในงวดก่อนเพิ่นให้ศูนย์แปดพี่น้องออกศูนย์เก้านะครับ เพิ่นฝันบ่เฮาลองไปติดตามนะครับ ว่าพ่อสายเราฝันบ่แล้วก็ไปติดตามเลขคำนวณแม่นๆของเพิ่นไปกันเลยครับ สวัสดีครับพ่อสาย
สวัสดีจ้าพ่อใหญ่สาย
สวัสดีครับหมอรวยพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลาย
เอาเสียดายนะครับพ่อสายให้ศูนย์แปดเด้อนะครับออกศูนย์เก้านะครับ เลขคำนวณเพิ่นตัวเดียวแข็งๆนี่น้องเอ้ยนะครับไก่เคียงสูงหวันเนาะแต่เลขวิ่งนี่เขาดีของเพิ่นนะครับ สำหรับพ่อสายนะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดมักนำก็ตามต่อคือเก่าล่ะพี่น้องนะครับ อืมฟันเพิ่นก็แม่นนะครับ มื้อนี้เพิ่นฝันบ่ได้ลองถามเบิ่งนะครับ เอาพ่อสายฝันบ่งวันเนี่ย มันคือเกาหัวฝัน
เกาหัวยึกอยู่
บ่
<laughs> ตามว่าฝันเกาหัวเลยเนาะ
เพราะว่ามันบ่ไกลความจริงดอกฝันก็ได้ฝันลอยๆฝันว่าได้ลงน้ำลงหยังก็
เออ
ก็บ่มีคนรู้ดอกเนาะว่ามันสิความจริงบ่ความ
เออ เออ เออยามมันจังมาถามไม่เลี้ยงเรียกฝัน
เออเอาคำนวณไปก่อน
แต่ว่าปล่อยเลข
เอาปล่อย
สูตรคำนวณไปเจ้าก่อน
อืมไป
ตามเจ้าของทำได้ล่ะเองได้
ไปใส่มากกว่าพอก็ว่านกกิราบลงเขาเถอะ
โอ้ยไปไล่นกออกจากเขาก็จะมันสิหมดซะดอก
ยันบ่เกิดอยู่ว่าเจ้
เออ
มันลงเป็นฝูงติ
ลงเป็นผงได้หนังสติ๊กอยู่ในบินจนตื่นเสียงพุ่นแล้ว
มันบ่ย้านดอก
เอาต่อไปมันแน่เนี่ยมันจะได้นอนเฝ้า
ว้าตัวมัน
เฮ็ด
ตัวเนาะ
อุบาทเด้
เฮ็ดหุ่นมันบ่ย้าน
เออเห็ดหุ่นทั้งเอาห่มห้างเมื่อวานนี่ลมพัดห่มห้างตกไปเชียงหน้าฝนเลยมันสักไม่ลมแห้งบ่มีฝนเนี่ยอยู่หน้า
เด้
เอออยู่นี่มีในบ้านเฮา
โอ้เห็นหลายอย่างก็บ่อยู่อยู่เจ้
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดนั่นไหมเขาเจ้าซื้ออิหยังก็จาดมัน
ข่อยก็เอาผูกถุงยางแต่ใส่ถุงปุ๋ยดังขั้วข้างลมมากก็สิตื่นจังนอนเนื้อสีหยังเนี่ยล่ะถุงปุ๋ย
คือบักกะพง
เฮ็ดไปจังซั่นแล้วว่าสิเฮ็ดหุ่นอยู่เดี๋ยว มีไอเดียอยู่สิเฮ็ดหุ่นอยู่
มันคนบ่กินเนาะนกกิราบเนาะ
สิเฮ็ดหุ่นสัก
มันก็เลยแพ้ อืม
นกพิราบนี่กินบ่ได้ติ
เออมันกินได้อยู่มันนั่ง
กินได้คนบ่ค่อยกิน คนบ่นิยม
คนบ่นิยมปานใดเอามาลาบก็แซ่บอยู่ปีนั้นกินอยู่
อืม แม่นเด้อ เด้
เออ อันยิ่งได้
คนสิกินแต่อันนกนกอิหยังก็นกเป็ดติ
นกเป็ดนก
เออ
ห้วยแซ่บกว่านกเป็ดเยอะนกพิราบนกเป็ดนี่บ่แซ่บเออ
มันมันเนาะ มันมันเนาะ
เออ
อืม
บ่แซ่บดอกนก
แม่นว่ะ
นกมันเป็ดเออได้กินแล้วเออ
นกกิราบแซ่บกว่าเนาะ อืมเดี๋ยวข้อยจะมาถามว่าพ่อสายไอ้วิ่งตัวใดงวดเนี่ย
เขียนเขียนเด็กเขียนเด็ก
ไอ้วิ่งตัวใดวิ่ง หรือวิ่งไหมเด็กเด่นเท่าไหร่
หาเมืองเกิ้ง
ห้างวดเนี่ย
วิ่งวิ่งตัวใดห้า
อืมให้ห้าให้ห้าพ่อสายว่า
ห้า
หามาก่อนเลยเนาะอืม
ห้ามันกึ่งกันแล้ว
เอาของขึ้นตัวใหญ่เลย เอาจักคู่มาเนี่ยงวดเดียวเอาสองคู่ก็เพียงคู่เดียวสองคู่
ประมาณสามดอกกันสด
โอ้สามเลยบอกว่าเนี่ย ว่าสิว่าขอจักสองมันให้สามเลย
อืม
ปกติให้แต่ตัวเดียวหลายให้แม่นให้แปดกิโลก็เลยสิได้ละงวดวัน
มันจะมีเด็กอยู่สามสามสุดสามคู่
อืม
ตัวกันตัวเด่นหรือมีตัวกันตัวเน้น
ครับผม ถามคู่เดียวแม่นว่าอัน มันมีเน้นมีกันนี่เนาะเขาก็ลงชัดเจนเนาะ
เออ เออ
ไก่ซื้อง่ายดอกสำหรับ เอฟ ซี เนาะอืม
เออ ให้ช่องทางเว็บซี่ให้
ต้องฟังเด้อ
มักน้ำมือที่ที่มาว่าราคาทอกันว่าเห็นมันมีตัวเน้นตัวกันตัวหนักเออ
อืม
แค่แค่บนรางแค่นั้นล่ะ
ฝนตกบ่ไปใส่ปลาซิวบ่พอ
มันมีสิทธิ์ออกได้ บ่ได้ไปใส่ปลาซิวไปว่านปลาขาวมาต้มสมเด้ปลาขาวแม่ซ้ำนี่
เด้อ เอ
ตัวซ้ำนี่
อปลาขึ้นบ่
ก็บ่ขึ้นแล้วมันน้ำหน่อยก็เลยไปว่านน้ำปังน้ำหยังละห้าวเอา
อืม
ได้หลายเติบอยู่
ปลาซิวใครไป
ปลาซิวกับไข่แล้วเนาะ
โอ้มาหักใส่ตัวใครมาขาย
อืมเดี๋ยวจังกิน
เอาซุ่มปลาซิวใหญ่เด้อปลาซิวยังก็
ไปไปหาแลน
ซุมตัวไข่ๆ
แลน
เออจังเสียบ
เออมันจัง
แลนสายสายหวยเจ้ากันเพราะว่าเอฟซี
เจ้
พี่น้องเพิ่นจะเขาเจ้ารอเบิ่งอยู่
ไว้ครับ
ที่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 ประกบคู่ให้ได้บัน
ไอ้ผมก็ไม่ไหวเนี่ย
จังสู้ตัวเลขประกบ
โอ้ก็
เจ้
เออก็แล้วแต่เออเบ้าเรื่องเออ
ประกบตัวสิเอาตัวเดียวสิติก็ต้องประกบอยู่
เออ
ว่าความหมายเวลามันสิบ่ได้
เวลาบ่ทันได้อย่าฟ้าวประกบ
เออก็เลยว่าหยอกว่าเล่น
เออ
กันสิเอา
ไปนำละ
เออเออ
เวลากัน
เออเออเออ
เขาก็บอกกันจักหน้อยเพราะมันได้เวลา
เออเบ้าจังน้อย
คันทันประกบแล้วมันสิจบไวติ
พอเพิ่นเลขมันมันได้แล้วล่ะเดี๋ยวนี้
เอ้ยเดี๋ยวเว้าแนวอื่นกัน
เออ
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 มันสิใช้
มันได้จัก
บ่แนวอื่นกันเด้อ
เวลา
เอาเอามาดูตัวใดบัดน่ะ ตัวใดพอ ปะกุปู
ห้า ห้าสี่ขึ้นก้อนหมูรถ
อ่า
เรียกไอ้น้อง
ยังอยู่บัดน่ะ
ห้าสี่
ห้าสาม
ห้าสาม
กันเลขเลขกันเบิ้ลสามสามน่ะ
อืมเอาเลี้ยงไว้ตัวนี้ อืมเนาะ เอาเข้ามากันหาว่าเด่นหา
โอ้ย
มักสามก็จะเรียกเบิ้ล
เออมีกันเบิ้ลเบิ้ลได้สามสาม
ตัวใดเด่นตัวใดตัวใดให้เน้น
เน้นห้าสาม
อืม ล่อง
เน้นห้าสาม
ร่องกันหาซีนละ
เน้น ห้าสาม
อืม
กันจนละ
รองห้าสี่
อืมครบเสร็จเนาะ
คนสิบ่ใครนิยมดอกเลขเบิ้ลแต่ว่านั่นไว้น้อยยายตุ้ยเออซื้อบ่ซื้อก็สร้าง
แม่นแม่น
เฮาลงไปเพราะว่ามักจังซั่น
ครับผม
โดนๆมันก็จังเบิ้ลจังร่อนดอกเลขก็ได้จังแปดแปดเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าไปซั่นโดนๆก็จังคนก็บ่ใครมักนั่นล่ะเนี่ยเน้นห้าสามลั่น
อืม เจ้ เออ
เน้นตัวใดห้าสาม
ห้าสามละวงกลมไว้ก็โลดก็ได้
เพิ่นบอกวงกลมหา
ในวงแล้วเนาะ
วงไว้ดิเขาเจ้าจังหือจักว่าเน้นเด้
เจ้ อืม
นั่นแล้ว
ห้าสามตัวเดียว
ซุมอื่นเป็นตัวประกอบกันไว้แก้ไว้ข้าเทียมัน
ครับผม
มันรวย
เอาไปตุ้ยอ่านแล้วครับ
เอาพอสายให้มากก็มีเลขวิ่งวิ่งหา จับคู่กับหาสี่หาสาม สามสามเพิ่นเน้นหาสามเลยค่ะตัวรองก็หาสี่
อืมตามนี้เนาะ อืมถือว่าให้มาสามตัว เน้นล่องกันชัดเจนเนาะนะครับ เลขวิ่งแล้วเขาดีพอสายนะครับว่าคนประมาทเด้อนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ ตัว งวดได้งวดได้กับลุยเทือแต้มบ่ลุยหลายเลยเลยพอสายนะครับ พี่น้องกับกันน้ำแม่ก็ดีเนาะเอาลองพวกพี่น้องนะสำหรับเลขพอสาย อืม ตามนี้เด้อนะครับเอาชัดๆพี่น้องนะครับ โอ้เขาจะไปใช้หรอวะลองมาอ้อยวะ
เออลองอ้อยลองมันทำการเกษตรได้บอกยัดมันขยัน
เด้คนขยันเนาะ
ฝนตกเนาะเขาเจ้าเขาเจ้ามีเครื่องมือเขาเจ้ามา
เขามี อืม
พ่อสายพ่อฟันไหนได้บ่
บ่เดี๋ยวย่ำคงสุดท้ายจังมาฝันประกอบอันนั่นกันไปอีกมาซ้ำอีก แต่ว่าคิดว่าสิแม่นยุ่นละ
เออ
นี่ละบ่บ่มีสูตรใดอีกดอก
เด้
คันบ่ออกมาเจ้ากันจังเฮ็ดได้
ครับผม
นี่ละกันงวดนี่ก็
นี่หา
เจียงได้ตัวนี้ละ
เก่งหาเนาะ
คิดว่าแนวอื่นสิบ่มาแจมละแจมก็สิมานำหมู่นี่ละนี่โตมานำ
เออ ก็ถือว่า
มักตัวนี้ก็ว่าตัวนี้แล้วจักสิถือบ่ถือละแต่ว่าว่าตัวนี้นะ
เออนะครับ ก็ลองมาเด้อ
ผู้บอกนี่ก็สิ สิเที่ยงดวงนำบ่เที่ยงดวงแล้วซื้อบักหลายพุ่นแล้ว
สลาย
<laughs> บ่
ว่าสามร้อยบนหันเนี่ยแปดศูนย์
เออแปดศูนย์ศูนย์เออศูนย์แปดครับร้อยเดียวหนึ่ง
ตัวเดียวน่ะ
เออบ่
บนรางยาขาดมันนั่ง
บ่มั่นใจบ่เหรียญพ่อร้อยเด้อนะครับสำหรับเมืองเฮาน่ะอืม
เนาะแม่นอยู่
คนของมันใจเติบได้ตั้งเป็นร้อย
งวดนี้บอกพี่น้องเพียบที่เพิ่นนี่จักเอาตัวสิสิย้ายขึ้นมาภาคอีสานเด้บัดจังหวัดบึงกาฬเด้ฟังโขงเด้เลขสัญจรในงวดนี้
เด้ โอ้เฮ็ดให้สัญจรนั่นบ่เนี่ย
เออ
โอ้นะครับท่านยุคทันสมัยเด้อว่าไสถือว่าเราอัปเดตตลอดเนาะ บางคนบ่ฮู้ได้ว่าสัญจรว่าสัญจรนะครับ
แม่นอยู่แต่ผู้เฮาทายเฮายังทันรู้อยู่มีสายรู้
นะครับนี่ถือว่าเพิ่น
มาออกที่บึงกาฬงวดสิบ
ถือว่า
งวดหนึ่งมิถุนาเขียนเขียนลงใหม่มันถือได้หรอวันที่
เออครับผม
เออ
พี่น้อง เอฟซีเพิ่นสิสับสนโอ้ยจักเลขอันใดเนี่ยว่าได้หนึ่งมิถุนาเด้งวด
หนึ่งมิถุนา หนึ่งมิถุนาเขียนถูกอยู่ดอก
เอาซะนะครับงวดนี้พ่อสายวิ่งหาเด้อนะครับให้มา
หนึ่งมิถุนาอยู่
หาสี่หาสามหาสามแล้วก็สามสามเนาะเลขเน้นมันคือหาสามนะครับเลขร่องหาสี่กันสามสามให้โชคให้มาน้ำพ่อสายในงวดนี้เด้อนะครับพ่อสาย
โชคหมานทุกคนเด้
ครับผมรอฝันนี่รอจังหน่อยเนาะ
อพี่น้องเอฟซีเอ้ย
ฝันนี่รอจังหน่อยนะครับ
แนวมื้อนี้มันต้องเสี่ยงละจังรู้
อืม
บ่กล้าเสี่ยงก็บ่รู้บ่กล้าได้กล้าเสียก็คือบ่ได้
มีไฟหูว่าจะออกตัวใด
ฮะ
มันมีไฟหูว่าจะออกตัวใดเนาะ
เว้ยบ่แล้ว
แต่ว่าก็มีแต่เลขคำนวณที่เห็นอยู่ประจำมั่นใจของเพิ่นคือกันนะครับเพิ่นก็เลยทีละร้อยสองร้อยนะครับให้รุดก็รุดทีละแต้มสำหรับพ่อสายนะครับวันนี้ก็ตามให้ด่วนๆครับผมขอบคุณพ่อสายหลาย
ถือคือถือผิดคือผิดไปเลย คันถือก็อ่านต้านรถได้รถ
อ่าขอบคุณพ่อสายหลายเด้อนะครับ
คันมันเข้าเออ
ไปเฝ้านกเด้อนกกินเขาวะเด้อ
เออบ่เฝ้าบ่ได้ตัวมันสิหมดไปจากแผ่นดินแต่ดอกจากให้หน้ามันซ้ำบ่บานเด้
เออเขา
เข้าเข้าติ
เออแต่ว่าก็บ้านหนาไว้อยู่ดอก
พันแพงอยู่ซุมื้อ เด้
บ้านหนาไว้อยู่
ปกติเคยเป็นจักเที่ยวหน้าเจ้า
โอ้ยไป
ไปซุป
ปีกายบ่เห็น
เด้
ปีกายบ่เห็น
ปีนี้เขาจะเห็น
ปีนี้เห็น
อืม
ปีกายเห็นแต่หน้าทงอื่น
เด้อเอา
อยู่เทียน
นะครับ
อยู่หน้าก็หัวแต่เห็นปีนี้
พอได้วานเขากับจอมนกเด้อนะครับภาษาวานนกแห้งนะช่วงนั้นนะครับเอาขอบคุณภาษาหลาย
ถึงนกเขา
ครับผม นกเขาว่าปันได้ดอก
นกเขาบ่ปานใดดอกมันน้อยนกพิราบลงเทละร้อยพุ่นเนาะ
ครับผม ครับผมขอบคุณภาษาหลายครับสวัสดีครับ